สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแจกไฟล์ดูดหัวนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็ในคลิปชั่นแล้วก็ปักหมุดที่ใต้คอมเมนต์โอเคเราไปลองดูกันว่าจะดูดไปไหนเนอะ ก็จะดูดประมาณนี้เลยนะครับแป๊บนึงนะ เมาส์หลอน ก็จะดูดประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับไฟล์ตัวนี้ โอเคครับก็มันก็ยิงแบบหัวง่ายๆเลยนะผมสำหรับไฟล์ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวลองยิงกับไอ้บอทที่ยืนแล้วกันนะครับผม ว่าจะดูดตัวไหนเนอะ โอเค มาลองดูกัน ก็เราต้องลากด้วยนะครับผมที่ผมยิงแบบ โดนตัวก็คือผมไม่ได้ลากแบบถูกวิธีนะเดี๋ยวก็จะมาสอนเนี่ย ถ้าไม่ลากก็จะยิงประมาณนี้เลย โอเค มาเรามาลองดูกันว่าจะถ้าลากมันจะหัวประมาณไหนนะ เฮ้ย แปลกๆละเป็นที่เมาส์กูหรือมันเป็นที่อะไร ก็เราต้องลากติ๊กนะครับผมเนี่ยลากติ๊กก็ จะหัวเลย เนี่ยเออมันต้องแบบนี้ดิต้องยิงแบบนี้ เราต้องวางไว้มุม เนี่ยมุมปอนตรงนี้นะครับแล้วก็ยิง ลิงยิงแบบไม่ต้อง เนี่ยยิงตึกอะยิงตึกอะทุกคน เนี่ยยิงตึกก็จะหัวให้เลยนะครับผมเนี่ย เนี่ยทุกคน เอ้า แปลกๆเนี่ยทุกคนมันเป็นอะไรอ่ะแพทใหม่อัปเดตมา ผมยิงแบบนี้ทุกรอบเลย เนี่ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว แต่ผมลอง Woodpecker แล้วกันนะครับผม ว่าจะดูดไหม เพราะว่า Woodpecker เป็นตัวเทสได้เลยนะว่าแพทใหม่จะ หน้าตาแบบไหนนะ โอ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ เนี่ยมันล็อกให้นะครับผม มันก็ล็อกให้นะ ผมก็งงเหมือนกัน เนี่ยทุกคน ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดูดให้นะ เนี่ย ก็ทุกเม็ดเปล่าวะ ทุกคนดูดิ เนี่ยทุกคนก็ทุกเม็ดเลยนะครับผม เนี่ย เนี่ย <laughs> ถ้าล่างผมก็ทุกเม็ดเลยนะครับผม เนี่ย โอ้ my god ใกล้ๆก็ต้องล่างนิดหนึ่งนะครับ ไม่ไม่นิดหรอก ล่างสุดแรงนิดนึงอ่ะ ไม่ต้องสุดก็ได้นะผม ผมแค่กระตึกอ่ะ เมาส์ผมเล่นเมาส์ไวอยู่แล้วนะครับ เนี่ย ก็สังหารยี่สิบอ่ะ ก็แบบหัวยี่สิบตัวนะครับผม มันก็จะประมาณนี้แหละทุกคน แต่ถ้าระยะใกล้ๆก็เราลากเบาๆนิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่งั้นมันเลยหัวเนอะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ก็ ขออภัยจริงๆแล้ววันนี้ไม่น่าจะลง Blox Fruits ทันนะครับผม มันไม่ทันอะ <laughs> ยังไงก็ไม่ทันนะผม ผม ตื่นมาตอนหกโมงมันก็ไม่ทันจริงๆ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม แต่ก็ ตั้งใจว่าจะ ทำคลิปให้ทันตลอดนะครับสำหรับ FreeFire เนี่ย แต่ Blox Fruits อาจจะมีบางวันที่ไม่ได้ทำนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้มีประมาณนี้แล้วฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับใครอยากได้นะครับ ก็ในคลิปชั่นแล้วก็อ่าใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ผมไม่เล่ามันก็แบบแบบเนี้ย ก็ล็อกคอให้นะ เออผมไม่เล่า เนี่ยไม่ล่ามันก็ล็อกคอให้นะครับ ก็ถ้าลากก็หัวเลย เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ฝากกดติดตามฝากไลค์จริงๆ บ๊ายบายครับสำหรับใครที่คิดว่าม้าหรือว่าม้าเร็วกว่าอะไรนะครับ ก็คือลาไปก่อน เอ้ย อะไรทำอะไรเนี่ย ลาเร็วกว่า เอ้ย ลาเร็วกว่า เอ้ย ไม่พูดละ พูดอะไรของกูเนี่ย ก็มีแค่นี้แล้วครับสำหรับคลิปวันนี้ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายปะไม่บ๊ายบายอ่ะ งอน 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 บ๊ายบายเถอะ บ๊ายบายครับ